สกรีนงานแบบไม่ต้องมีขั้นต่ำและใช้เวลาเพียงแค่ 10 นาที คุณเองสามารถทำได้ด้วยที่ออฟฟิศของคุณนะครับ ด้วยเครื่องปรินเตอร์ตัวนี้ Inkman UV DFT i3200 Ultimate ตัวนี้นั่นเอง มันจะทำให้โรงงานการสกรีนเนี่ยเหลืออุปกรณ์เพียงแค่ 2 อย่างเท่านั้น นั่นก็คือเครื่องปรินเตอร์ตัวนี้นั่นแหละ กับโน้ตบุ๊กหรือคอมพิวเตอร์อีกแค่ตัวเดียวเท่านั้น ไม่ต้องเหม็นสี ไม่ต้องใช้พื้นที่เยอะ ไม่ต้องมีบล็อกสกรีนให้วุ่นวายนะครับ อุปกรณ์เพียงแค่ 2 อย่างนี้สามารถทำโรงงานสกรีนได้เลย เรามาดูกันดีกว่าว่ามันทำยังไง เครื่องปรินเตอร์ Inkman UV DFT Ultimate i3200 ตัวนี้นะครับ มาพร้อมกับหัวพิมพ์ที่ตามชื่อเลยก็คือหัวพิมพ์ i3200 นะฮะ เป็นหัวพิมพ์ที่มีความทนทานสูงมาก และที่สำคัญมันมีความละเอียดสูงถึง 2,400 dpi นะครับ จะทำให้งานพิมพ์ที่อยู่บนงานฟิล์มตัวนี้สวยงามและมีความละเอียดสูงมาก ที่สำคัญเครื่องตัวนี้มาพร้อมกันถึง 3 หัวพิมพ์เลยนะครับ หัวพิมพ์ตัวหนึ่งจะให้สีของ CMYK นะครับ เป็นสีมาตรฐานของเครื่องปรินเตอร์ หัวพิมพ์ที่ 2 ใช้งานเพื่อสีขาวโดยเฉพาะ และหัวพิมพ์ที่ 3 ใช้งานเรื่องงาน Vanish นะครับ หรือว่างานสีเคลือบเงานะฮะ คุณจะสามารถทำการกำหนดการ spot UV เคลือบเงาเคลือบด้านได้เลยจากเครื่องปรินเตอร์ตัวนี้ เพราะซอฟต์แวร์ของเครื่องปรินเตอร์ตัวนี้ชาญฉลาดมากนะครับ ซอฟต์แวร์ตัวนี้ชื่อว่า Hozansoft นะฮะ มันสามารถที่จะช่วยคุณคำนวณต้นทุนการพิมพ์ ควบคุมเวลาการพิมพ์ รวมไปถึงกำหนดค่าสีจัดวาง layout ได้สะดวกง่ายๆมากๆเลย นั่นหมายถึงระบบในการม้วนเก็บฟิล์ม ระบบในการทำความร้อนของฟิล์ม เคลือบฟิล์ม ทุกอย่างเป็น automatic คุณสามารถที่จะปริ้นแล้วก็รอฟิล์มออกมา และสามารถที่จะตัดฟิล์มไปใช้ apply ในวัสดุต่างๆ ที่คุณเตรียมเอาไว้ได้เลย ง่ายมากๆ และคุณสามารถที่จะลืมการสกรีนแบบเก่าไปได้เลยครับ คุณลงทุนเพียงแค่ครั้งเดียว คุณจะสามารถได้เครื่องที่สามารถผลิตงานสกรีนได้บนทั้งไม้ อลูมิเนียม กระจก กระเบื้อง เหล็กต่างๆ พลาสติก หลายวัสดุที่คุณอาจจะคาดไม่ถึงด้วยนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าวิธีการใช้งานของมันมันยืดหยุ่นมากๆ เพราะว่าเนื่องจากว่ามันเป็นงานพิมพ์ UV ระบบฟิล์มยกนะฮะ เราสามารถเอาฟิล์มตัวนี้เข้าไปแปะในพื้นที่ที่มัน curve เยอะๆได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นรูปทรงที่ซับซ้อน หรือว่ารูปทรงที่มีความโค้งมนที่เยอะๆ ก็สามารถเอามา apply กับงานพิมพ์ลักษณะนี้ได้ สำคัญที่สุดเลยคือต้นทุนต่อการพิมพ์นะครับ ต้นทุนในการพิมพ์เนี้ยถูกมากๆเลย เช่น งานพิมพ์ของแก้วใบนี้นะฮะ จะอยู่ที่รัศมี 5 เซนติเมตร ต้นทุนในการพิมพ์อยู่ที่ 1 บาท 50 สตางค์เท่านั้นเอง คุณสามารถที่จะสร้างความประทับใจให้กับลูกค้าของคุณได้ ด้วยต้นทุนที่สามารถไปทำกำไรให้กับองค์กรของคุณได้ด้วยครับ เครื่องปริ้น Inkman UV DFT Ultimate i3200 ตัวนี้นะครับ เรามีบริการจัดส่งถึงที่บ้านคุณเลย สอนวิธีการใช้งานของคุณ เราจะมีเจ้าหน้าที่ที่จะคอยช่วย set up แบบไว้ให้ ลงโปรแกรมไว้ในคอมพิวเตอร์ แล้วก็จัดการงานของคุณให้สำเร็จตามที่คุณได้ตั้งเป้าไว้นะครับ ถ้าเกิดคุณยังไม่แน่ใจเรื่องคุณภาพนะครับนำวัสดุงานพิมพ์ของคุณเข้ามาทดสอบได้เลยนะครับ ทดสอบความละเอียด ความคงทน และก็ความคมชัดของสีนะครับ ที่เรานะฮะ Inkman ศูนย์จัดจำหน่ายปรินเตอร์ครบวงจรอันดับหนึ่งของเมืองไทย ทางเรายินดีที่จะคอยช่วย support ให้งานของคุณนั้นได้ดังเป้าหมายนะครับ และเราเจอกันที่ออฟฟิศของ Inkman ครับ สวัสดีครับผม